มาดูเศรษฐกิจในบ้านเรากันบ้างนะครับ ตอนนี้ลูกค้าบรรดากลุ่มที่ทำธุรกิจเนี่ยถือว่าประสบปัญหาอย่างหนักนะครับ สภาพคล่องที่ก็ขาดแคลนกันไปทำให้ธนาคารพาณิชย์นะครับ ล่าสุดนี้เองธนาคารกรุงเทพใช้มาตรการเชิงรุกนะครับในการช่วยเหลือกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจนะครับ โดยการเร่งตั้งเป้าอัดสินเชื่อนะครับ ปล่อยสินเชื่อให้ได้กว่า 15,000 ล้านบาทครับ ผู้บริหารของธนาคารกรุงเทพโดยคุณชาติสิริโสภณพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าที่ผ่านมาธนาคารกรุงเทพได้ให้ความช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบธุรกิจนับหมื่นรายที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ โดยล่าสุดที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังออกมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูและมาตรการพักทรัพย์พักหนี้เพื่อช่วยเหลือลูกค้าเพื่อช่วยเหลือนะครับผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกที่ 3เจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงเทพได้เร่งออกไปพบลูกค้าผู้ประกอบธุรกิจทั่วประเทศเพื่อให้คำแนะนำและสร้างความเข้าใจในมาตรการดังกล่าวเพื่อให้ลูกค้าได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ครับซึ่งธนาคารก็ตั้งเป้าการปล่อยสินเชื่อ 15,000 ล้านบาทจากมาตรการดังกล่าว โดยธนาคารกรุงเทพจะช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบธุรกิจตามสถานการณ์ของลูกค้าแต่ละรายนะครับแบ่งเป็น 3 ช่วงด้วยกันช่วงแรกคือช่วยเหลือเรื่องสภาพคล่องเพื่อให้ลูกค้าสามารถประคับประคองกิจการและพนักงานของตนเองได้นะฮะส่วนช่วงที่ 2 ก็คือเมื่อธุรกิจเริ่มกลับมาฟื้นตัวลูกค้ามีความต้องการเงินทุนหมุนเวียนเพื่อพัฒนาบริการและผลิตสินค้าธนาคารก็จะสนับสนุนในเรื่อง working capital นะครับและช่วงที่ 3 เมื่อธุรกิจดำเนินไปได้ระยะหนึ่งอาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง business model ให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปธนาคารก็พร้อมสนับสนุนให้ลูกค้าสามารถดำเนินการได้ตามแผนโดยยืนยันถึงจุดยืนของธนาคารกรุงเทพในการเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านที่พร้อมเคียงข้างและสนับสนุนลูกค้าในทุกช่วงเวลาครับ ผู้ประกอบธุรกิจที่สนใจสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ธุรกิจสัมพันธ์หรือสาขาหรือสำนักธุรกิจของธนาคารกรุงเทพทั่วประเทศนะฮะเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ช่องทางก็มีผ่านทาง www.bangkokbank.com นะฮะแล้วก็มี Bangkok Bank Line Official หรือโทร 1333 อีกหนึ่งหมายเลขก็คือ 026455555 ครับ
ใครมีความจำเป็นนะคะ ติดต่อไปได้เลยนะคะ ที่ธนาคารกรุงเทพละค่ะ